สวัสดีครับ พวกเรา Hobby Gang
Hobby Gang
วันนี้เราอยู่กันที่ SF Cinema สาขา Central World นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมสนุกๆกันในโรงภาพยนตร์นะครับ
ใช่วันนี้เรามาเหมาโรงภาพยนตร์เลย
ใช่นะฮะ พี่เม้งถูกหวยนะครับผมจ่ายในราคา 30,000 บาทนะฮะ
แต่ไม่จ่ายค่าตัวนะ
จ่ายค่าตัวนะฮะ
<laughs> ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามันจะสนุกยังไง
ก็
อ่า
มันเป็นยังไงพวกเราก็ไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
ใช่เพราะว่าเราเห็น
ใช่
เพราะว่ามีแต่ประสบการณ์แบบอื่น
เป็นแบบไหนฮะ
แบบไหน
แบบที่พี่เม้งเป็น
พี่เม้งนี่เป็นผู้ชายที่โชคโชนนะฮะถ้าผมไม่เคยเห็นมาก่อนผมจะไม่พูดนะ
เฮ้ย
คือ
ดีๆทั้งนั้น
กลับเรื่องกลับเข้าเรื่องกลับเข้าเรื่องคือเราเห็นโพสต์นี้ครับบนฟังเฟซบุ๊กก็คือนี่ฮะเราเห็นว่ามันแบบว่าเหมาลงได้พี่
ใช
ใช่
เมงก็เลย่คิดว่าลองสักหน่อยแล้วกัน
ใช่แล้วในราคาที่ถูกด้วยนะครับผมนะเริ่ม
ใช่
ถูกใช่ไหม
ต้นที่ใช่ถูกตั้งแต่ 3,000 ถึง 3,500 บาทนะฮะราคาไม่แพงเลยนะฮะเข้าโรงได้ถึง
ใช่
10 คนนะครับก็ถ้าหารกับเพื่อนก็ประมาณคนละ 300 350นะฮะอยู่กันได้มันๆเดือดๆใช่
ใช่ มันเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะ
อยากรู้ว่าจะสนุกไหม
อ่า
เดี๋ยวลองไปดูกัน
อ่า
ไปเลยชาวแก๊ง
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าโรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
โรงหนัง
โรงศพ
โรงภาพยนตร์
แฮ่ ดีไม่มีใครแกล้ง <laughs> กัปตันแดง
นะใจ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันวันนี้เราจะมาเล่นเกมในโรงภาพยนตร์กัน
เป็นได้ด้วย
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันข้างใน
นึกว่าเล่นเกมในโรงศพ
ตามมาดู
นี่ก่อนเลยเนี่ยบอกแบบลองคิดดูนะถ้าไม่มากับพวกพี่เม้งมันจะดีกว่านี้เลย
ขอภาพตัวอย่างภาพตัวอย่างหน่อยภาพตัวอย่าง ภาพตัวอย่าง
นี่เราต้องนั่งก่ายขา
ทำอะไรกันสองคนนั้นทำอะไรกัน
ก่ายขา
แล้วทำอะไรกันต่อ
นี่ สักพักนึงก็มึงไปนั่งเบาะนู้นดิสัตว์กูจะเล่น
ผมเริ่มชอบแล้ว
เบาะตรงนี้มันสบายมากเพราะมันมีที่วางขาด้วยนะใช่ไหมมีที่
ใช่
แต่พี่เม้งเคยนั่งไหม
วางขา
มี
ใช่ระหว่าง
ฮะ
ที่ชาร์จแบตด้วยใช่ไหม
ใช่มี
เนี่ยมี
อุ้ย
อ๋อโอเค
คือตอน
นี่ชาร์จมาแล้ว
มีถาดวางอาหารด้วยนะ
ใช่มีอาหารได้
ไปซื้อป๊อปคอร์นซื้ออะไรพวกนี้มากินก็
อืม
ใช่
วางตรงนี้ได้มีที่วางแก้ว
แล้วก็เนี่ยปรับขา วางแก้วแล้วก็ชาร์จแบตได้อยู่ตรงนู้นน่าจะมี
ใช่
ใช่
สองฝั่งมั้งเออใช่สองฝั่ง
สะดวกสบายมากเลย
นี่แต่จริงๆส่วนใหญ่เวลาดูหนังอะไม่ได้นั่งข้างบนหรอกส่วนใหญ่นั่งแถวนี้ประมาณเนี้ยเพราะว่ามันจะสบายไง
คือเราไม่เคยได้สัมผัสบรรยากาศแบบเราปิดโรง
ใช่ใช่นี่ครั้งแรกเลยนะพี่เม้ง
อ่า
มีครั้งแรกนะครั้งแรกเลยครั้ง
ครั้งแรกเลยครั้งแรก
รู้สึก
แรกเลย
VIP มากเลยครับวันนี้
ใช่ใช่ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับอยากจะนั่งตรงไหนก็ได้
นี่ ไปดูข้างล่างดีกว่า
ส่วนของที่นั่งเขาจะแบ่งตามสีนะเหมือนที่เราคุ้นเคยกันดี
ปกติถ้าเป็นโรงทั่วไปเราก็จะนั่งเป็นเบาะแบบนี้
ใช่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 
นะครับแต่ถ้าเป็นเบาะด้านบนอย่างที่บอกผมจะไม่เคยนั่งเบาะด้านบน
มันจะเป็นแบบเบาะโซฟานะมันเบาะโซฟา
ใช่มันจะเป็นเบาะคนละแบบเลยข้างบนจะเป็นหนังจะดู comfort กว่า
เอาที่นั่งแบบนี้สบายไหม
สบายสบายหมดอะ
มันก็พื้นฐานเนาะพี่เม้งเนาะพื้นฐานเพราะว่า
ใช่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 
ยังไงเรามานั่งที่ไหนก็ตามอะไม่ว่าจะโรงไหนของเอฟหรือว่าในเครือของเขาอะก็จะประมาณนี้แหละ
แต่ถามจริงๆเราเคยนั่งแบบข้างหน้าสุด
ผมเคยสมัยเด็กๆก็เมื่อยคอฮะอยู่
เป็นไงบ้างรู้สึกความรู้สึกเป็นไงบ้าง
จำ
งี้
ได้ไหมมึงจำได้ไหมดูเรื่องอะไร
จานกล้วย
การโอ้ย
เฮ้ยดูโรงเดียวกันไหมเนี่ย
ไม่รู้
ดูที่ไหนที่ไหน
ก้านกล้วยเนี่ยนะ
เออก้านกล้วยพี่
เฮ้ยสมัยนั้น
นี่ นี่พวกเราอายุใกล้กันเราดูก้านกล้วยกันนะ <laughs> พวกคุณดูอะไร
ของเราส ไปเดอร์แมนโทบี้
แต่ผมเคยดูอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นน่ะ007
อ๋
อ๋อ
และไม่
อ
คือเต็มคือคนเต็มโรงจริงคือเราแล้วมันบังคับมากเลยว่ามันเหลือแต่แถวหน้าแล้วเราอยาก
อ่า
เดี๋ยว
ดูเราว่าวิธีการจัดการที่นั่งของเครือโรงภาพยนตร์ของ SF เนี่ยเขาจัดเป็นระบบมาก
อืม
อืมใช่ใช่เป็นระบบมาก
นะความรู้สึกเรา ใช่แล้วใหญ่กว้างขวางมาก
ที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะความสะอาด
ครับ
อืม
เขาสะอาดมาก
ใช่ใช่สะอาดจริงสะอาดจริงสะอาดจริง
เออ คือเราตบฝุ่นคือเราตบเนี่ยตบพวกนี้เล่นอ่ะไม่มีฝุ่นออกมาเลยนะ
ใช่สะอาดจริง
อืมใช่ใช่
นะ
อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังตอนนี้นะครับ
ครับผม
เกมเครื่องเกมที่เราจะเล่นวันนี้คือ Nintendo Switch นะฮะแล้วก็เราจะเล่นเกม Mario Kart กันแล้วก็เดี๋ยวเราจะแบ่งทีมกันดีกว่าพี่เม้งจากการที่เราคุยไม่ได้เรื่องมากว่า10 นาทีเมื่อกี้นะฮะเราก็ได้เรื่องว่าเราจะแบ่งทีมโดยการใช้ตำแหน่งของการร้องตำแหน่งของนักดนตรีเนาะ
อ่า
ได้
ได้นักร้องกันคู่นักร้องครับส่วนมือ
นะ
ใช่ครับ
กีตาร์คู่มือกีตาร์ครับ
ครับผม
โอเค
ก็เป็นเอิร์ธกับพี่เม้งครับมือกีตาร์คู่กัน
อ่า
สรุปมึงก็ร้องไม่ได้อยู่ดี
โอ้ โอ้ โอ้
เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า Mario Kart เล่นกันเป็นทีม2ทีมแบบนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างฮะตามชมสักครู่ครับ
ไปกันเลยชาวแก๊ง
มาดูกันไม่พูดทำเพลงละ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ตูน
ไปแล้วยังไงดีไปแล้วที่สองแล้วเว้ยที่สองแล้วเว้ย
ไอ้เจมันที่สองไอ้ตูนดิ
ไอ้เหี้ยตีเราเลย
ใจเย็นดิ
ไอ้เห็ดระหว่างทางนี่คืออะไรอ่ะ
ใช้เลยมันคือ boost เห็ดคือ boost เห็ดคือ
เกิดจากความเหงา
boost ใช้ไปเลยโอ้
ไอ้เจมที่ห้าว่ะไอ้เหี้ยตก
ฝั่งนู้นเขาเซียนมาก
แล้วว่ะตกแล้วว่ะ
ไปเจ๊ไปกดเลยกดใช้ของเลยกดใช้ของเด้อ
เฮ้
ฝั่งนี้บ้างนะ
ยเสียงเบาๆดิวะใช้สมาธิเล่นอยู่
ตอนนี้ตอนแรกอยู่ที่2ที่ตกมาอยู่ที่4แล้วทีมนี้
อุ้ยไม่ปาบูมแรงใส่แหมเอาสิ
เฮ้ยหมาที่ไหนมันช็อตกู
ระวังไปซ้าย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 ทางขวาโอ้ย เฮ้ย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 ยังไงยังไงที่สองเว้ยเอาไปเว้ยไปเว้ย
เฮ้ยมันที่สองแล้วว่ะ
แซงกูได้ไงวะ
ไปเว้ยเอาเว้ย
ที่สองแล้วว่ะ
เกมไอ้สัส
เอาเว้ย
เร็วดิไอ้ตูน
รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
เอาอีกแล้วเหรอ
รอบที่หนึ่งรอบที่หนึ่ง
โอ้ย
แต่ละรอบมีสามรอบแต่ละรอบมีสามรอบ
ไหนบอกเซียนไง
ไม่ได้เซียนไม่เคยเล่นเหมือนกันเหี้ย
กูเร็วแล้ว ไอ้มันที่เสียวะ
เมื่อกี้ดีฟไกลขอโทษ
โอ้
ขอโทษนะ
โน้ต
เออยิงเลยยิงเลยเออเหี้ย
เฮ้ย
ยิงเลยยิงเลยเออโดนไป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 
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อย่าไปยอมมันอย่าไปยอมมัน
ไอ้เกมไออ่อนไออ่อนเลย
ไอ้เหี้ย
ไออ่อน ไอพวกอ่อนไอพวกอ่อนไออ่อน
ได้เดี๋ยวมึง ได้เดี๋ยวมึง
อ่อน
ได้เดี๋ยวมึงเจอกู
อ่อนหัดชิบหายโธ่
กูบอกให้มึงเดินซ้ายเลี้ยวขวาทำไม โอ้ย
ไอ้มันตื่นเต้น
ถ้าแพ้พี่เม้งนี่ไม่รู้พูดยังไงแล้วนะ โอ้ย
<laughs>
พี่เบนสู้เขาพี่เบนสู้เขา
นี่ คุณชิยังไงคุณชิ
เอ้ย
คุณชิ
ทำไมจอมันแย่จังวะ
กด L ได้ไหม
ยังไงผมไม่กังวลเลยฝั่งผมชนะแน่นอน
เพราะมันปล่อยแขนใส่ L ทีได้ป่ะกด L ที
โอ้พี่เม้งแม่งเลี้ยงเต่าเฮีย
การเล่นแบบ ถ้าไม่มีใครอยู่ข้างหน้าอย่างนี้จะปล่อย ใช่พี่เมงก็รักสัตว์อยู่แล้ว ใช่ไอเอิร์ธที่แปะแล้วไปพี่ถ้าพี่ชนะแม่งนะ
เนี่ยนะ
โอ้ยเหี้ยมองไม่เห็นเลยสัส
ทีมเราเดี๋ยว
เรียบร้อยเรียบร้อย
มองตรงร่องกลางมองร่องกลาง
เรียบร้อย ตายแล้ว
นั่นแหละ
ใช่ตอนนี้เริ่มรู้สึกเป็นห่วงตัวเองแล้ว
เข้าไหน
ใช่กูห่วงตัวเองมากเลยเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
หญิงสั่งแล้ว
ไม่ไหวอะ
เจ็บ
ไม่ไหวแล้วต้องยืน
กูเล่นไปแล้วไอ้สัตว์
ไม่ต้องบอกเลนพี่เดี๋ยวแต่ละเลนมันมีผล
<laughs>
กับมุมเลี้ยว นั่นไหนเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้ว
เออยังไงยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
โอ้ย
ที่8อะเราอะ
โอ้ย
โอ้ที่9ด้วยโอ้ <laughs> ไปแล้ว
ลงด้านหน้าลงด้านหน้า
ไป
โอ้ยเยี่ยมมันสกปรก ไอคนบอกเลยไม่เคยแพ้นะ พี่มันตามหลังพี่มาแล้วนะเว้ยพี่เมกเฮ้ย
เฮ้ยมีลุ้นว่าไม่มี
โอ้ ย
ลุ้นนะ
โอ้
โอ้
ย
จบแล้วชีวิต
เฮ้ย
โอ
เฮ้ย้
ยังไงวะ
ปัง เฮ้ยยังไงอะเฮ้ยกูไม่เคยแพ้เว้ย
ทำไม ถึงเป็นแบบนี้ได้ครับพี่
กูไม่เคยแพ้กูเล่นเกมนี้
กูอ่อนให้
อ๋อ
ไม่เคยแพ้ใคร
ไม่กูอ่อนให้พี่กูรักพี่ชายกูเลยอ่อนให้
อ๋อโอเค
เราได้ผู้แพ้ผู้ชนะไปเรียบร้อยแล้ว
เราได้ผู้แพ้ผู้ชนะเรียบร้อยนะ
โอ้
ไม่น่าคุยเยอะเลย
ก็
ฮะ
ไม่น่าคุยเยอะเลย
ทีมมือกีตาร์ยังไงก็เหนือกว่าอยู่แล้ว
นี่ ผมอ่อยให้
อ่อยอะไรอ่อยอะไร
<laughs> ผมอ่อยให้
จอย กูไม่ดีเท่านั้นแหละ
อ่า
จอยกูไม่ดีเท่านั้นแหละ
เฮ้ยแล้วโทษจอยอ่ะ
นี่ ย้อนกลับไปดูนะผมขอเปลี่ยนจอยตอนแรกแล้วเขาไม่ให้เขารู้ไง
ไม่เกี่ยว
อ่า
ย้อนกลับไปดูต้นคลิปกว่านั้นดีกว่ากูเล่นเกมนี้กูไม่เคยแพ้ใคร
<laughs>
เดี๋ยวเราเอางี้ในเมื่อเราแข่งขันกันจบแล้วเราขอตัวไปเล่นพักผ่อนตามอัธยาศัย
เราไปแว้นก่อนนะแว้น
ไปแว้นก่อนองค์หญิงขี่มอเตอร์ไซค์สนุกกันนะชาวแก๊ง
เป็นไงล่ะเรานะ
คนแม่งขี้โม้นะ
เราไงแก๊งเราเป็นไงเรามันเจ๋งอยู่แล้ว
เรามันเหนืออยู่แล้ว
มันเจ๋งอยู่แล้วดูดูดู
กูเล่น ดูดิแล้ว
ดู
ไอ้พวกแพ้
ดู
กูเล่นเกมนี้ไม่เคยแพ้ใครกูเล่นเกมนี้ไม่เคยแพ้ใครเลยกูเล่นเกมนี้ไม่เคยแพ้ใครมา
เป็นไงบ้างขอถามความรู้สึกหน่อย
ไม่น่าพูดเยอะเลย
ความรู้สึกของผู้แพ้เป็นยังไงครับ
ใช่ครับแต่ว่าอ้างไปว่าจอยไม่ดีก็เท่านั้นอยู่ดี
เนี่ยอย่างว่านะคนเราความเกิดมาเก่งไม่เท่ากันนะ
น่าใช่ไหมแล้วคุณนะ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 
ก็ ผมก็ต้องขอโทษสังคมด้วยนะครับ ผมขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่ง
ไอ้เหี้ยนี่เวอร์อะ
มึงกับไม่เท่าไหร่ มึงกับไม่เท่าไหร่
นึกว่าอะไรอ่ะ
มึงกับไม่เท่าไหร่มึงห่างกับมันที่เดียวกูเนี่ยเล่าเป็น10เลย กูควรพูด
แล้วแม่งตอนแรกมาอย่างดีนะมาแบบเหมือนไอ้พวกสาวมอยาดองไอ้เราขับรถกลับบ้าน
เราชนะแน่ ได้เจอ
อ่ะวันนี้สนุกไหมสนุกนะวันนี้สนุกสนุก
เฮ้ยสนุก นี่อยากจะเช่าสัก2 ชั่วโมง
อันนี้สนุกนะสนุก
ใช่เราไปเล่นกัน2 ชั่วโมง
ก็เดี๋ยวเจมจะเลี้ยงอีก2 ชั่วโมงถัดไป
โอ้
นี่
สบายขอประมาณ2 ล้านวิวเดี๋ยวผมจัดให้เลย4 ชั่วโมงเหมา
เอาจริงก็เปิดประสบการณ์เนาะได้
อ่ะ
นะ
ใช่
นานๆทีได้เล่นเกมแบบเรียกว่าอะไรจอยใหญ่ขนาดนี้
จอใหญ่มาก
ครับผม
ใหญ่
ระบบเสียงมาเต็ม
ใช่ระบบ
เสียงโคตรดีบอกเลย
ใช่ ใช่วันนี้ก็ขอบคุณทาง
ว่า
SF Cinema ด้วยนะ
ครับผม
ที่ให้พวกเราได้เข้ามาเล่น
ใช
นะ
ได้เปิดสถานที่ดีๆแบบนี้
่
ใช่นะได้ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากติดตามช่อง
ก็ พวกเรา Hobby Gang เอาไว้ด้วยนะครับ
อ่า
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณจะทำอะไรคุณคือแก๊งเดียวกับเรา
โน
อ่าแน่นอน
อันนี้เพิ่งคิดเมื่อกี้ด้วยเนี่ย
สดๆเลยเนี่ยสดๆ
พูดแม่งไม่เคยซ้ำกันสักคลิปเลย
เออ
ฝากติดตามช่องด้วยนะครับช่อง Hobby Gang มีแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลย
ครับผม Hobby Gang
Facebook YouTube Instagram TikTok ติดตามชมในคลิปต่อไปได้
เขาห้ามพูดเดี๋ยว
แล้วเจอกันใหม่แล้วชาวแก๊ง
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ